อ่ะก็มาถึงผู้หญิงที่เราได้ยินเสียงในบ้านน้อยมาก V1
อยู่อะไรก็ได้ เชิญนะคะ
V1 เนี่ยคุณแม่เลือกเพลงของ
พี่ดา
ดาเอนโดฟินให้ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ คุณแม่คงรู้นะว่าคุณลูกมีพลังเสียงแต่คุณแม่จะรู้ไหมว่าเพลงที่เลือกให้คุณลูกเนี่ยก็แบบว่าใช้เสียงเยอะอยู่เหมือนกัน นะ เคยมีเหตุการณ์ไหนไหม ในชีวิตของมุกกับแม่ที่ คุณแม่ทำให้เห็นว่าคุณแม่ รักมุกมากจริงๆ
ที่จริงทุกวันหนูก็รู้นะคะว่าคุณแม่รักเพราะว่าทุกวันก่อนไปทำงาน หรือว่ากลับมาแล้วก็จะบอกรักกันแล้วก็จะกอดกันทุกวันซึ่งหนูรู้สึกว่าทุกวันก็เป็นวันพิเศษของเราค่ะหนูรู้ว่าแม่รักหนู
ก็คือไม่มีวันไหนเลยที่จะเป็นวันที่พิเศษไปกว่าวันอื่นทุกๆวันนั้นเป็นวันพิเศษหมดเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องร้องเพลงพิเศษที่คุณแม่ขอให้หนูร้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้คุณแม่ในวันนี้ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอคุณแม่บอกว่าอยากให้คนดูยิ่งรู้จักมุกแล้วยิ่งรักมุก พบกับมุก V1
ขอเก้าอี้
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ นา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  นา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 โฮ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ โอ้ ยิ่งรักเธอหมดใจ
มุก V1 ครับ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ขอเชิญคุณครูทางด้านลีลาเลยครับ
เวลาในเพลงที่มี choreograph อะครับ มันคือไกด์ท่าที่แสดงความรู้สึกไปตาม beat ตามเพลง หนูต้องเอาความรู้สึกนั้นมาครอบท่าเต้นด้วย อย่าเต้นเฉพาะให้มันเป็นท่าออกมา ไม่งั้นมันไม่รู้สึกแล้วมันจะดูขัด ถ้าไม่รู้สึกจากข้างในจริงๆนะครับ หนูต้องบิวอารมณ์ให้ได้เท่ากับท่าที่มันจะขยับ ถ้าหนูจะเดินอย่างนี้หนูก็ต้องอารมณ์หนูก็ต้องได้เท่าของท่า ไม่งั้นมันจะไม่ไปด้วยกัน พี่ก็จะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องทำท่านั้น ครับ แล้วก็อีกนิดนึงที่อยากได้คืออารมณ์ที่มัน in love อะเพราะเพลงนี้มันเป็นเพลงแบบฉันมีความสุขที่ฉันอยู่ใกล้เธอทุกเวลา หนูก็อยากให้รู้สึกเหมือนแบบ เห็นแล้วขนลุกไปกับประสบการณ์ที่หนูกำลังเล่าอะครับ ตอนนี้อาจจะยังบางๆอยู่ ครับผม
ค่ะ
โอเคมันก็จะมีแค่บางคล้ายๆกันมันจะเหมือนท่าบางท่าที่ choreograph เพราะว่ามันมีบางอย่างบังคับเพราะว่ามีแดนเซอร์ด้วยแต่เพียงแค่มุกต้องกลืนให้เป็นของมุกเอง เข้าใจใช่ป่ะแล้วก็โดยธรรมชาติของมุกไม่แข็งแรง มันก็เลยสื่อออกมาไม่แข็งแรง ใช่มุกเป็นคนเต้นแต่เพียงแค่มุกเป็นคนเต้นที่พลิ้วอ่ะมุกไม่ใช่คนที่เต้นแล้วมีน้ำหนักของเท้าใช่มันก็เลยทำให้เราส่งการร้องอ่ะเพราะว่าข้างในมันไม่แข็งแรงมันก็เลยสื่อออกมาไม่แข็งแรงแล้วก็ ตรงนั้นมุกต้องกลืนให้เป็นของตัวเองก่อนแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องเดียวกันให้ได้พอเราหลุดไม่มี choreograph ปุ๊บเราจะงงกับชีวิต เอาจริงเพราะเราเป็นเด็กเต้น เข้าใจใช่ปะพอเวลาปล่อยให้เป็นตัวเองปุ๊บหนูจะหาจุดของหนูไม่เจอ ใช่มันก็เลยจะขัดจากบางอันโอเคครับ
ครับคุณครูทางด้านการขับร้องเลยครับ
ครูก็บอกว่า
จริงๆครูชอบนะครูชอบวิธีการ perform ไม่รู้แต่ครูว่าหนูเวลาหนู perform เนี่ยหนูน่าดู น่าเป็นคนแบบ ทุกอย่างพอเคลื่อนไหวมีเสน่ห์ หนูจะโยกหัวก็โอเคก็ดูดี แต่ว่าถ้าทำอย่างที่ครู dance บอกได้เนี่ยเอาอารมณ์มาควบคุมการ control การ movement ได้อีกหน่อยนึงเนี่ยก็จะดีครูว่าน่าจะดีขึ้นอีกเยอะเลยล่ะอีกเยอะ แล้วก็เสียงโอเคขึ้นเสียงร้องชัดเจนขึ้นเสียงหวาน เสียงหวานแล้วก็ จะติดอยู่หน่อยนึงเวลาร้องมันหน่วงหน่วงหน่อยนึงมันจังหวะมันไม่ตรงอ่ะมันต้องกระชับกว่านี้อีกนิดนึงมันเหมือนมัน lay back ไปกระเถิบไป ไม่ตรงจังหวะเท่าไหร่นะฮะไปดูตรงจังหวะดีๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
มีไหม
เสริมเรื่องการใช้เสียงให้แบบว่ามีความหลากหลายมากกว่านี้หน่อยค่ะเพราะว่ามันแบบเท่าๆกันทั้งหมดอย่างเช่นประโยค กลายเป็นวันที่มีความหมายอะไรเงี้ยได้คำว่ากลายจะใช้ลมๆบ้างอะไรเงี้ยใส่ลมๆอะไรไปบ้างเพราะมันเหมือนกันหมดใช่ไหมแล้วก็อยากฝากว่าให้ ก็ได้ยิน vocal cord ที่มันแบบเหมือนพยายามจะแตะกันอยู่อะไรเงี้ยก็อยากให้งดใช้การพูดก็จะได้ช่วย ให้พักด้วยและได้ใช้เสียงร้องให้เต็มที่เลย
ค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นเสียงร้องดีขึ้นชัดเจนขึ้น แล้วก็ อย่างอื่นก็เดี๋ยวมีแก้ไขในห้องเรียนพรุ่งนี้ จะว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่โอเคดีขึ้น
ขอบคุณ
ยังงดได้อีกนะเสียง
ค่ะ
คุณครูครับเชิญเลยครับ
ค่ะคือมุกมีธรรมชาติเป็นเด็กแบบสดใสร่าเริงอยู่แล้วนะคะคือถ้าเหล่านี้ถ้าทำได้อย่างที่ครูเขาบอกจริงอ่ะมันจะเหมาะกับหนู แต่ตอนนี้ อย่างที่ครูพูดมาเลยค่ะเป๊ะเลยว่าครูรู้สึกว่าหนูทำให้ท่าดูไม่จำเป็นขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ เพราะว่ามันไม่อินกับท่าเลยกลายเป็นว่าสองก้อนนะคะ ไอตอนเอียงหัวอะไรอย่างเงี้ย สำหรับครูครูรู้สึกว่า มันมีบ้างได้แต่ตอนนี้ของหนูมันตลอดเวลาแล้วมันเหมือนตุ๊กตาหน้ารถแล้วลูกที่มันปอกแปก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 อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะคือสมมติหนูไปตามเพลงไปตามเพลงแต่บางจังหวะค่ะเพราะเพื่อนถ่ายหนูไปดูในวิดีโอได้มันเหมือนหนูนึกขึ้นได้เราก็ต้องพาหัวไปเป็นบ้างมันเหมือนมีภาวะที่แบบ ไปแล้วก็ ลืมหัวไปจ้ะมันไม่จำเป็นนี่คะหนูอยู่กับคือหนูเป็นคนฟีลกู๊ดอยู่แล้วแล้วหนูก็รู้สึกกับเพลงนี้จริงๆอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นที่หนูต้องไปพยายามทำอะไรมากมายเลยหนูแค่สื่อสารมันออกไปเท่านั้นเอง
ตอนที่ขึ้นเพลงมาค่ะ ครูชอบมากเลยกับการที่หนู เบาๆของหนูด้วยตัวเอง แล้วสักพักที่ครูบอกลืม หยุดแล้วลืมเอาใหม่ แล้วร้องเอาใหม่ แรงแรงกว่าเดิมด้วยแล้วใช่แล้วแรงกว่าเดิมตกใจเลยฮะ
เนี้ย
เริ่มต้นมาดีแล้ว ไปต่อทางนั้นเลย ค่อยๆซึมซับเพลง
โอเคขอบคุณค่ะ
คุณครูเจด้าอยู่ที่เวกัสแต่พี่ยังจำครูเจด้าพูดได้ว่า choreograph ทำมาให้ได้แต่เราเท่านั้นเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้มัน เพราะฉะนั้นถ้าหนูคิดว่ามันเยอะเกินไปมันหนักเกินไปหนาเกินไปไม่เข้าทอนหรือว่าหนูคิดว่าหนูจะ blend มันเข้ากับ mood ของหนูได้แทนที่ท่ามันจะคมและหนักขนาดที่ หนูก็ อะไรของหนูได้หนู blend ได้อะคือนึกออกไหมถ้าหนู blend ได้มันจะเป็นอะไรที่น่ารักและดูเข้ากับเพลงแต่ตอนเนี้ยพี่ก็เห็นเหมือนกับคนอื่นพี่มีความรู้สึกว่าถ้ามันเลยกลายเป็นของเกินของไม่จำเป็นเพราะมันหนักมันหนาไปเหมือนหนูแต่งตัวตุ๊กตากระดาษตัวเล็กๆอะแต่หนูดันไปใส่ detail เยอะมันดูหนักไปหมดแต่ถ้าหนูทำให้มันดูบางๆเบาๆน่ารักธรรมดามันก็เข้ากับหนู
น้อยแต่มากน้อยแต่มาก
น้อยแต่มากหรือว่าเรียบง่ายแต่ได้ผล
ใช่
นั่นแหละมันจะ ดีที่สุด
bye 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 อย่างไร้แก่นสารมากเมื่อกี้ <laughs> คือแบบอะไรคือเป้าหมายของการ bye bye ในครั้งนี้ช่วยชี้แจงมาสิ
อันนี้ต้องขอบอกนักล่าฝันทุกคนนะอย่าได้บังอาจนะน่ากลัวมากนะกับการไปชวนคนดูทำอะไรบางอย่างเนี่ยเพราะว่าถ้ามันไม่ถึง mood จริงๆเนี่ยนะมันจะกลายเป็นแป๊ก นึกออกป่ะอย่าคิด set up ตัวเองว่าเดี๋ยวฉันจะมาชวนคนร้องช่วยกันร้องนะครับแล้วมันก็เงียบทั้ง hall หรือเอาช่วยกันตบมือครับตบทำไม อย่างเงี้ยไม่ เดี๋ยวถ้าเขามี mood อยากตบเขาจะตบเองแล้วเรา ค่อยตามไปอันนั้นแต่อย่างที่บอกแหละถ้ามุกไปแก้ไขหาทาง blend ท่าทางกันนั้นลดทอนมันนิดหน่อยทำให้มันดูเบาๆมากขึ้นน่าจะดีขึ้น
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับมุก V1